เอาเลยครับมาแล้วฮะ
เฮ้ยมาแล้วโอ้โห
นี่ครับ
เจ้าพ่อคอนเทนต์ฟุตบอลอีกหนึ่งคนนะครับ
จี
จีโน่ The Snack บอล
ครับ
ลุยขึ้นมาจ่ายตรงนี้ของทางจีโน่จีโน่ดีต่อมาให้ปาเข้าซ้ายแล้วอัดตรงนี้เอางัดแล้ววิ่งครับสุดท้ายยังขวาไม่ทันดับเบิลนายเปิดทะลุมาจะให้กับจีโน่ลึกเกินไป ยัดเข้าไปครับชาติ ยังได้ครับจีโน่เล่นกับทางไมเคิล เบิร์นตัดเข้าในแล้วซัดลูกอีกครั้ง ซอนแทงหลังลายให้จีโน่จีโน่โอ้โหไปช้ากว่าแล้วกลายเป็นไปฟาวใส่ทางชนะโจเวน
อ๋อเจ็บเลย
บางรายก็เลยเอา
เจ็บเลย
เจต้า สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ พร้อมไหม
เขาไปขึ้นรถไปเตะแล้วพี่
ฮะจริงเหรอ เอาจริงเหรอเหลือกูเหรอเนี่ย โหคนดูเริ่มทยอยมานะ เขาไปห้องซ้อมกันหมดแล้วเหรอ
ไปไปหมดแล้วพี่
โอเค เย้เปลี่ยนชุดครับเปลี่ยนชุดครับ มาแข่ง idol league หน้าเรามีหนวดขึ้นผมโกนหนวดครับอันนี้เป็นฉบับพกพาครับผมปักไว้ให้ในตะกร้า TikTok ครับผมว่าแพ้มีดโกนหนวดแล้วเวลาโกนอ่ะเหมือนเป็นแผลเป็นขุยแพ้อะไรก็เลยใช้เนี้ยพกพาปักให้แล้วในตะกร้าใครมีปัญหาเดียวกัน
อืม
หนวดหมดยัง
หมดแล้วพี่
จริงปะเนี่ย
ใช่ขาวเลยอะ
มึงเอาใจปะเนี่ยฮะ
ขาวขาวเลยถึงผนังอะ
กวนตีนซะแล้ว
เรียบร้อย ปักไว้ให้แล้วในตะกร้า TikTok ใช้ง่ายๆครับสุภาพบุรุษควรมีติดตัวไว้ครับเริ่มจากเสื้อ สิ่งที่ผมต้องทำหรือไม่ได้เลยคือต้องล็อกข้อเท้าไม่งั้น
เจ็บง่าย
เจ็บง่าย ปกติ ฮาร์ดจะเป็นคนทำให้วันนี้ฮาร์ดไม่ได้มา
จากทีมเราไปวอร์มครับเราสองคนก็ยังแต่งตัวอยู่ครับผม นะฮะเขาไปวอร์มหมดแล้วนะฮะทีมเราผมก็ยังอยู่กับน้องจีโน่
ติดเชื้อกันแล้ว เขาไปตรงไหนกันเขาไปซ้อมตรงไหนกัน เดินไปด้านหน้า เดินไปนู่นเลยเหรอ ไป เรานักบอลมาสาย
ที่อยู่ในสนามแล้วก็ที่ชมอยู่ในช่องทางออนไลน์ทั้งหมดด้วยนะครับ ผมแก้วมาตัดแล้วก็พี่โทน ขอเสียงปรบมือให้กับ The HipHop และบ้าบอ
ของเขาเนี่ยถือว่าเป็นทีมที่กองหลังแน่นนะครับวันนี้ผู้ตัดสินครับ
อยู่ที่บอลก็คือพ่อบอลลบ เอาละครับเริ่ม battle ครับเกมคู่นี้ บอลขึ้นมาเอาทะลุคืนมาบ้างครับทั้งฝั่งของ The HipHop ดึงจังหวะเราได้เปิดมาหนึ่งศูนย์เลยครับโอ้โห แม่มันสุดท้ายนี่เหมือนหลอกยิงซะเลยครับโดนดื้อๆเลยครับเอาทิ้งมาตรงนี้เดี๋ยวเดี๋ยวหาจังหวะเอียงเอียงขวายิงไปแล้วโอ้สองศูนย์ครับโอ้โหจังหวะนี้ของทาง The HipHop ครับ
เอาเลยครับมาแล้ว
เฮ้ยมาแล้วโอ้โห
นี่ครับ
เจ้าพ่อคอนเทนต์ฟุตบอลอีกหนึ่งคนนะครับ
จี
จีโน่ The Snack
ครับ นี่ฮะนี่ก็จีโน่แข็งโป๊กเหมือนกันครับ
ลอง
แข็งแข็งอยู่ตลอด ตอนนี้พี่ดุลเริ่มจะโปรยแล้วนะครับตกใส่คิ้วผมนะครับ
โอ้โหตอนนี้ยังหาบอล
เฮ้ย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 
ไม่เจอนะครับทางบ้านบอล
หลุดอีกแล้วหลุดอีกแล้ว
นี่โอ้ฉีกแล้ว รอจังหวะเลือกยิงโอ้ไปเลยสามศูนย์ครับโอ้โหขาดเลยครับตรงนี้
น่าจะแบบนั่งดูเฉยๆอะ
speed ต้นเขาดีมากครับกระชากหายเลยครับ สามประตูต่อศูนย์ครับ The HipHop นำบ้าบอล
สวย
ของไมเคิล เบิร์นเอาแล้วครับเก็บได้พัตเตอร์พัตเตอร์ถึงแล้วหลุดจังหวะยิงตรงนี้บอลปิ้นมา
เฮ้ยได้อยู่
ถึงผู้รักษาประตูแล้วก็ สุดท้าย จบเกมครับ
เป็น The HipHop ครับชนะบ้าบอลไปสามประตูต่อศูนย์นะครับ ทางด้านของ
โอเค
เลมี่
เลนี่นะครับ
สองประตูนะครับแล้วก็อีกหนึ่งประตูนะครับ
ได้ได้
หนึ่งเกมแก้ตัวของพวกเขานะครับ BaaBall FC เป็นทีมที่แฟนคลับเยอะมากๆซูเปอร์เล็กก็เพิ่งจะต่อยเมื่อวานในวันลุมพินีเอาละครับเกมนั้นนี้นัดสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่มเริ่ม
เยอะมากเยอะมาก
battle ครับบอลของทางบ้าบอลครับขึ้นก่อนทางรีซอร์ธีรเทพพิโนไทยวางออกมาหลังกลับมารีซอร์ธีรเทพเปิดตรงนี้ก็เอาขวางเกือบจะหลุดครับเก็บได้ เอาเลยครับตรงนี้ได้จี้เข้าในได้จี้เข้าในหาจังหวะเลือกแล้วได้จิ้มมาได้ชาร์จตรงนี้เข้าหนึ่งศูนย์ครับโอ้โหไปเลยครับตรงนี้อีสานขึ้นนำไปแล้วครับมาบอล ลุยขึ้นมาจ่ายตรงนี้ของทางจีโน่จีโน่ดีต่อมาให้ปาเข้าซ้ายแล้วอัดตรงนี้เอารับแล้วปิ้นครับสุดท้ายยังขวาไว้ทัน พยายามจะตั้งบอลให้นิ่งเหมือนกันนะครับ number nine เปิดทะลุมาจะให้กับจีโน่ลึกเกินไป
จีโน่
รีซอร์แทงหลังลายให้จีโน่จีโน่ออกช้ากว่าแล้วกลายเป็นไปฟาวใส่ทางชนะจงด้วย
อ๋อเจ็บเลย
เหมือน บางรายครับเอา
เจ็บเลย
สองคนโตโยกับตะวันนะฮะ รีซอร์นั้นแทงผ่าตรงกลางแล้วชนะจนก่อนครับไปเป็นตะวันนะครับตะวันที่ไป
ไม่มี
นฤพลโอ้โหฉีกเลยครับฉีกเลยครับกระจายผ่านมาเอ้าหลุดแล้วได้ยิงอ๋อพากันเองครับโอ้บ้าบอลไม่มีใครสกัดบอลเลยครับเรื่องการสื่อสารแล้ว สองศูนย์ โดยเปิ้ลปทุมราชยิงอีกแล้วครับ อ้าวหลุดครับของไมเคิลเบิร์ดเน้นๆเอาไม่ได้ครับโอ้โห โอกาสจะกลับเข้าสู่เกมของทางบ้าบอลครับ ยัดเข้าไปครับชาติ
พี่เบิร์น
ยังได้ครับจีโน่เล่นกับทางไมเคิลเบิร์ดตัดเข้าในแล้วสับลูกนี้ แล้วผู้ตัดสินคุณนพเดชเมืองงามก็เป่าจบเกมครับ
เป็นทางด้านของ Esaan United นะครับจะเอาชนะทางด้านบ้าบอลไปได้สองประตูต่อศูนย์นะครับ
เต้
มาแล้วเถอะ
บอลไทยครับ ครับผม นี่ฮะแล้วก็ทางฝั่งของเกมเมอร์คิวครับ มากันครบแจ็คแป๊บโฮครับตรงนี้ฮะมาถึงก็จะลอกกันแล้วนะฮะอันนี้เป็นเกมเมอร์ของเกมก็ถือว่าวันนี้นะครับคุณผู้ชมทางบ้านรวมถึงคุณผู้ชมที่อยู่ที่นี่นะครับที่ พี ที Stadium เนี่ยได้ดูกันแบบและออนไลน์ออลสตาร์ครับผมจะเจอกับ Esaan United ครับแชมป์เก่านะโอ้โหนี่ถือว่าประกบคู่แบบถูกเนื้อถูกตัว ออนไลน์กับอีสานนี่แฟนคลับเยอะมากครับผมโอ้โหกรี๊ดกันสนั่นแน่ๆ
โดนเป็นชั่วโมงเลยถ่ายรูปเป็นชั่วโมง
ช่วงพบปะประชาชน
เออน่ารักมาก โอเคครับ โยเอาเสร็จกันหมดแล้วเหรอ
วันนี้เป็นไงบ้างพี่เบิร์น
เสียดายฮะไม่ได้เข้ารอบเลย ไม่เป็นไร
นิดเดียวนิดเดียวไหม
ซีซั่นหน้า
วันนี้เป็นไงบ้างพี่
ฮะ
วันนี้เป็นไงบ้าง
หนักจังหวะบอลไม่ค่อยเฮ้ยแต่อย่างน้อยเป็นที่จดจำเพราะว่าเราไม่ชนะใครเลยในซีซั่นนี้ใช่ไหม อ่ะคนเราจะจำอยู่สองอย่างคือที่หนึ่งกับที่สุดท้าย นี่ไง พูดพอแล้วปิดคลิปเถอะบอลแพ้ ขอบคุณที่กดติดตามดีใจที่ทุกคนมาทักทายกันบ๊ายบายเจอกัน